สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีคนเข้ามาชมเมื่อไหร่ วิดีโอที่โพสต์ลงยังเป็นศูนย์วิว ศูนย์วิวอยู่นะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปเยี่ยมใคร ถ้าหากไปเยี่ยมคนอื่น คนที่เราไปเยี่ยมนะคะ ส่วนมากเขาก็จะมาเยี่ยมช่องเรา ถ้าเขาชอบเขาก็กด Subscribe ให้ค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปเยี่ยมใครเลย วันนี้ที่จะมาพูดคุยคือจะมาพูดในเกี่ยวกับอาหารที่อยากจะกิน ตอนนี้นะคะที่อยากจะกินนั้นก็คือ นึ่งปลาจ่อม ไม่ใช่นึ่งค่ะ คั่วมั้งคะ น่าจะเป็นคั่วปลาจ่อม มันอร่อยจังเลย มีทั้งปลาและกุ้งปนกัน แล้วก็พอคั่วแล้วมันเปรี้ยวๆ นัวๆ โห อร่อย อยากกินจังเลยค่ะ อยากกินคั่วปลาจ่อม แล้วก็อยากกินทอดปลาส้ม อยากกินมากๆเลย ทอดปลาส้มแล้วก็มีหั่นหอมแดง พริกสด ปั้นข้าวเหนียวแล้วก็เอามาจิ้มปลาส้ม อยากกินจังเลย ต่อมาก็คือปลาทูเค็ม เอาปลาทูเค็มไปห่อใบตองหลายๆชั้น ขอโทษนะคะที่ต้องกระพริบตาเพราะว่าฝุ่น ฝุ่นเข้าตา ฝุ่นมาจากทางนั้นเข้าตาค่ะ แต่มือสะอาดแล้วนะคะ เพราะว่าล้างแอลกอฮอล์เรียบร้อยขึ้นมาจากทะเลตรงข้างหลังเป็นทะเลนะคะ เขาก็จะมีขวดแอลกอฮอล์ขวดใหญ่เลยค่ะ เอาไว้ให้กดล้างมือล้างเรียบร้อยแล้ว อยากกินปลาทูเค็มที่ ที่เนื้อเละๆนะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่เนื้อแข็งๆ เนื้อแน่นๆนะคะ ที่มันจะเนื้อเละๆหน่อยอะ ห่อใบตองหลายๆชั้นแล้วก็เอาไปปิ้ง อยากกินจังเลย ปั้นข้าวเหนียว จ้ำไปกับตรงปลาทู จิ้มจิ้มจิ้มไปเลย เรียกจ้ำนั่นแหละค่ะ จ้ำไปกับปลาทูใส่ปาก แล้วก็มีหอมแดงตามมาด้วย ยิ่งถ้าหากมีถั่วฝักยาว มีแตงกวา อร่อยมาก อยากกินจริงๆค่ะ ทุกอย่างถ้าที่ที่พูดมาเนี่ย ทำกินได้นะคะ ปลาทูเค็มเขาก็มีขาย ปลาส้มก็มีขาย แต่ปลาจ่อมเนี่ยยังไม่มีขายค่ะ ทำยังไม่มีขายอยากก็ต้องฝันเอาค่ะ อยากก็ต้องนึกเอาฝันเอา อยากกินจัง แล้วก็ที่อยากกินอีกอย่างหนึ่งนั้นก็คือ ปิ้งปลาเข็ง หรือปลาหมอนั่นแหละค่ะ ภาษาอีสานเรียกว่าปลาเข็ง สมัยเด็กๆ เป็นคนอีสานนะคะ อยู่ อยู่อีสานนี่แหละค่ะ อยู่บ้านเฮาเนี่ย เวลาเพิ่นไปเอาปลาขอนจำได้เลยค่ะ สมัยนั้นเนี่ย บ่เอิ้นปลาร้าเด้อค่ะ เอิ้นปลาแดกนี่ล่ะ มันบ่แม่นคำหยาบเดะ ถ้วยปลาแดกเนี่ย เพิ่น เพิ่นสิมีเทิงปลาเข็งน้อย เทิงปลาดุกน้อย ปลาซิว มันสิเป็นปลาแดกน้ำดำดำน่ะค่ะ เวลาผู้ใหญ่เพิ่นตำบักหุ่งเนี่ย ถ้วยที่เพิ่นใส่ปลาแดกไว้เนี่ยค่ะ เพิ่นก็สิเอาช้อนน่ะค่ะ ค่อยค่อยบีบ เอา เอาบีบบีบตักเอาน้ำใส่ครกใส่ตำบักหุ่ง แซ่บอีหลีเด้อปลาแดกปลาข่อนค่ะ แซ่บ แซ่บอีหลี แม่นี่ ยังบ่เคยเห็นแม่เฮ็ดปลาแดกจักเทื่อบ่เคยเดะค่ะ ส่วนมากนี่ปลาแดกนี่สงสัยญาติพี่น้องค่ะ เอามาให้แม่น่ะ แต่ว่าในครัวของแม่เนี่ย อยู่บ้านพ่อบ้านแม่นี่จะมีไหปลาแดก มันสิเป็นไหใหญ่ใหญ่แล้วก็ แล้วก็มันสิมีจุกไม้ค่ะ ตรงรอบไห ปากไหปลาแดกน่ะ จำได้เลยว่ามันจะเป็น เป็นขี้เถ้า อันนี้ยังจำได้อยู่เดะค่ะ ตอนนี้ก็อยากกินปิ้ง ปิ้งปลาแดกปลาเข็งน่ะ อยากอีหลีเด้อค่ะ ปั้นข้าวซะล่ะ จ้ำหม้องตาปลาเข็งน่ะ โอ๊ย เขามาซ่าแซ่บ อยากอีหลีค่ะ โอ๊ย เว้าไปเว้ามาเลยกลายเป็นเว้าภาษาบ้านเราซ้ำ ถ้าพี่น้องผู้เพิ่นฟังบ่ออก เพิ่นสิฟังบ่ออก คันซั้นกลับเป็นเว้าภาษากลางซะเนาะค่ะ อิหยังน้อบาดนี้ เฮ้ รึแม่นสัญญาณให้ออกจากสวนนี่บ่น้อค่ะ ที่อยากจะกินนั้นคือ ปิ้งปลาร้าปลาหมอ อร่อยมากๆเลยค่ะ เคยกินแล้วก็กินกับถั่วฝักยาวค่ะ เข้ากันจังเลย ปั้นข้าวเหนียวแล้วก็จิ้มไปตรงตัวปลาหมอ ใส่ปากแล้วก็หยิบถั่วฝักยาวมากัด ถั่วฝักยาวกับข้าวเหนียวแล้วก็ปลาร้าปลาหมอเนี่ย พอมาเคี้ยวปนกัน หอมชื่นใจค่ะ น่ากินมากเลย ขนมจีนก็เหมือนกันนะคะ ขนมจีนเนี่ย อยู่ทางอีสานขนมจีน เขาจะขายเขาจะทำ มันจะเป็นเหมือนกับเป็นซุ้ม มุงแฝกนะคะ มุง มุงหญ้าเนี่ย แล้วก็อยู่บนแคร่ไม้ไผ่ เขาขายขนมจีน เขาก็จะขายส้มตำ ขายผัดหมี่ แล้วก็ขายน้ำแข็ง น้ำแข็งใสๆที่มีขนมอยู่ในถ้วย แล้วก็ใส่น้ำแข็งใส่ แล้วก็ตักน้ำกะทิใส่ราด อร่อยมากเลย มันก็จะมีถั่วฝักยาวเขาจะฝานแฉลบๆนะคะ มีสะระแหน่ แล้วก็มีถั่วงอก โดยเฉพาะถั่วฝักยาวกับสะระแหน่เนี่ยขาดไม่ได้ ถั่วงอกนั้นขาดได้ เพราะว่าในสมัยที่ยังเล็กเป็นเด็กอยู่ หรือว่าเริ่มเป็นสาวเนี่ย ถั่วงอกทางบ้านไม่ได้มีนะคะ ก็จะมีแต่ถั่วฝักยาวกับสะระแหน่ อร่อยมากชอบกินขนมจีน แล้วก็มีถั่วฝักยาวกับสะระแหน่ ถั่วงอกนั้นไม่มีไม่เป็นไร อยากกินจังเลย และนอกจากนั้น เขายังขายหมี่กะทิด้วย อร่อยมากค่ะหมี่กะทิอ่ะ มันจะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ แต่ไม่เค็มมากนะคะ ก็จะมีผักเม็ก มีหัวปลี อร่อยจริงๆ อยากกินชอบกินมาก ทุกวันนี้ไม่กินหมู ก็เลยไม่ได้กินถั่ว ไม่ได้กินหมี่กะทิ มาสังเกตดูแล้วหมี่กะทิกับหลนเต้าเจี้ยวเนี่ยรสคล้ายๆกันนะคะ เวลาทำเนี่ยถึงจะไม่ใส่หมู ก็ปรุงรสให้เป็นแบบนั้น แต่ว่ามันก็จะต้องมี มันก็จะต้องมีไข่ใช่ไหมคะ อยากทำกินแต่ว่าเป็นคนที่ขี้เกียจทำกับข้าว ขี้เกียจทำกับข้าวยิ่งทุกวันนี้ค่ะนั่งตัดต่อวิดีโอกว่าจะเสร็จ ไปทำกับข้าวมันจะเสียเวลา จึงทำกินง่ายๆเนี่ยค่ะ อืม อยากกินนั่นแหละทั้งหมดที่เล่าให้ฟัง แล้วอยากกินอะไรอีก อยากกินอะไรอีกนะ มีปิ้งปลาร้าปลาหมอ ปิ้ง ปิ้งปลาทูเค็ม ปิ้งปลาส้ม เอ่อ ลืมแล้วค่ะ ลืมจริงๆ อยากกินมากๆเลย ทุกวันนี้จะกินอะไรก็ต้องระวัง เพราะว่ามัน มัน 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 มันเค็ม พอเค็มแล้วมันจะทำให้ความดันขึ้นค่ะ ที่ไปวัดมาเมื่อ เมื่อไม่นานเนี้ยค่ะ เมื่อประมาณ สองหรือสาม เดือนเนี่ยค่ะ ความดัน คือเวลามีนัดหมอแล้วเขาต้องวัดความดันค่ะ ความดันตั้ง ตั้งร้อย ร้อยสามสิบเท่าไหร่จำไม่ได้ค่ะ พอมาวัดบางวันก็ร้อยยี่สิบห้า ร้อยสิบแปด มันขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้ค่ะ ก็ต้องระวัง ระวังรสเค็มค่ะ แล้วนอกจากนั้นน้ำตาลในเลือดสูงด้วย แต่ไม่เป็นเบาหวานนะคะ ก็ต้องระวังหวาน ถึงพูดอยู่บ่อยๆเลย เวลาไปดูน้องๆคนไหนกิน กินให้ดูค่ะ จะบอกว่าถ้ากินแล้วไม่เจ็บไม่ป่วยนะ จะกินทั้งวันเลย จริงๆนะคะ ถ้ากินแล้วมันไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ ขนมจีนเนี่ยจะต้มกินกับน้ำปลาวันละกิโลเลย ผัดหมี่เนี่ยจะผัดกินวันละ วันละจานมันจะละกะละมังเลย ข้าวเหนียวเนี่ยจะกินวันละกระติบเลยค่ะ แต่มัน มันทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่ากินลงไปแล้วมันก็เป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ ช่วงที่นึกอยากกินเนี่ย มันนึกอยากแต่พอเราได้กินเหมือนใจเราอยากแล้วค่ะ เคี้ยวเคี้ยวกลืนลงไป เคี้ยวเคี้ยวกลืนลงไป ความอร่อยจะอยู่ที่ในปากเท่านั้นนะคะ ความอร่อยจะอยู่ในปากเท่านั้น พอกลืนลงไปแล้วเนี่ยค่ะ สิ่งร้ายต่างๆ มันก็ ก็จะค่อยๆซึมเข้าไปสู่กระแสเลือด หลายครั้งเลยเวลากินเสร็จแล้วไม่สบายใจ ยิ่งวันไหนที่กิน กินรสจัดๆเยอะๆค่ะ กินเสร็จไม่สบายใจเลย ไอ้ตอนที่ทำเพื่อที่จะได้กินเนี่ย โอ๊ยสบายใจค่ะ แต่พอกินเสร็จจะคิดแบบนี้ว่า โอ้โฮ ไม่น่ากินเลยค่ะ ไม่น่ากินเลย จะคิดแบบนี้ ลูกสาวมาแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่ากี่นาทีแล้วเนี่ย เก้านาที ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่สละเวลาเข้ามาฟัง ขอบคุณมากๆนะคะ หลายอย่างที่พูดให้มา พูดออกมาให้ฟังว่าอยากกินนะคะ ท่านผู้ชมหลายท่านก็คงชอบกินด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอต่อไปนะคะ ได้เวลาที่จะต้องกลับนิวยอร์กซิตี้แล้ว ก็กว่าจะถึงนิวยอร์กซิตี้ก็หลายทุ่มเหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆ อยู่ดีมีสุขและปลอดภัย มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ